ที่ปู่จะเสด็จไปโปรดดังที่อื่นและกลับสู่สวงสวรรค์แล้ว ขอบารมีเต็มเปี่ยม ขอปู่จงเจริญด้วยเถิด เรียบร้อย โอ้โหวันนี้ปู่เมตตา เดี๋ยวนี่ยังแค่เซิร์ฟเซิร์ฟนะปู่ เดี๋ยว เดี๋ยวนี่แค่สาธุ
อันนี้ล่าง
ร่างถวาย
สาธุ
ร่างถวายชาครับ
อ้าวสาธุอ้าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับแล้ว ไฟเนที เดอะเวอร์อ๋อนี่ ดีที่สุดเหรอเลยเป็นละเอียดที่สุดของ
เออดีที่สุดค่ะ
ชา เหรอ
ค่ะไฟแปลว่าดีด้วย
ไฟเนทีเหรอของประเทศอะไร
อยู่ลูกยังไม่เห็นเจ้าค่ะ
เหรอ เป็นไงทานข้าวยังเหนื่อยเปล่า
อ๋อชาสิงคโปร์เจ้าค่ะ
สิงคโปร์เหรอ
ค่ะ
อ๋อ กินข้าวยังล่าง หิวเปล่า
ไม่หิว
ไม่หิวเหรอสาธุสื่อสื่อมหายานวันนี้ เป็นไงชุดโอเคเปล่า
ใส่สบาย
ใส่สบายดีนะ ปู่เขาใส่สบายปู่เขาเลือกใช่ไหม
อันนี้ปู่เลือกเองปะ
อันนี้ทีแรกดูแล้วเฉยๆแต่ใส่เข้าไปแล้วประมาณห้านาทีรู้สึกว่าดี
มันมีพลังเขาเลยใช่ไหม ใส่ไปรู้สึกสบายตัวเหรอ
ใช่
อ่า
ชอบ
ชอบ
เหรอชอบเหรอ
ชอบ
ครับ
ตอนแรกดูแล้วเฉยๆครับ
ไม่
ตอนแรกเพราะว่าเพราะว่าร่างเขาเป็นคนสิงคโปร์เขาไม่รู้จักชุดนี้หรอก ใช่ป่ะแต่ปู่เขาไม่ได้เป็นคนสิงคโปร์ไง ปู่ก็เป็นพวกเทพพวกจะต้องมีสังวานจะต้องมี
ชุดชุดแบบนี้คือแฟนฝัน
อ๋อแฟนฝันเจ้าค่ะ
ฝันเห็น
แฟนฝันเหรอ
ชุดเนี้ยค่ะ
ฝัน
ชุดแบบ
อ๋อ
กาฝันเห็น
นี้
สาธุเขาคงกำหนดมาแล้วเนี่ย
แล้วก็ต้องใส่ประมาณนี้ทีแรกไม่รู้ใส่ยังไง
อืมอืมอืม
บอกว่าต้องใส่ประมาณนี้เจ้าค่ะ
ทีแรกไม่รู้ว่าใส่ยังไงครับ
ก็ดูดีก็ดูดีอ่า เพราะว่าพวก พญานาคราชเขาก็ยังต้องการประดับประดาเพชรนิลจินดาทองเงินนั่นแหละ
ครับ
สาธุ
อันนี้คือคร่าวๆจริงๆต้องมากกว่านี้
ใช้ได้
อันนี้คร่าวๆครับที่จริงมากกว่านี้ครับ
อ๋อ ต้องมากกว่านี้ค่ะ
อ๋อยังมียังมีเต็มยศกว่านี้อีกเหรอ
Accessory
เอาไปเพิ่มไปเพิ่มอีกหน่อยเพิ่มอีกหน่อย
ต้องมีนี่ สังวาน แล้วก็ตรงนี้สร้อยคอ
ต้องทุกอย่างเลย
มันจะมีอยู่
ต้องเพชรจินดาต้องเบิกมาใส่ นี่ก็สวย
ดีแล้วดีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเพิ่มเดี๋ยวเรา เดี๋ยวจัดสถานที่ให้มาตรฐาน เวลาที่เหมาะสมแล้วก็ขบวนการในการ ยังยังคุยไม่จบว่า เธอต้องเข้าไป แอดเป็นเฟนพวกกลุ่มที่มีพญานาคราชเลยด้วยแล้วสุดท้ายเราก็ส่ง ส่งสตอรี่ของเราเข้าไปว่าเนี่ย ปู่เขาก็เมตตาอยู่อย่างนั้นเผื่อใครเนี่ยอยากจะ มาขอบุญขอบารมีคนอยู่แถวนี้เขาก็จะได้มากันเข้าใจป่ะ มีองค์กรนี้แล้วก็แล้วกลุ่มนี้มีเยอะมาก กลุ่มเทพเจ้าจีนจุนเทพเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระตะ แล้วก็กลุ่มพญานาคราช น่าจะมีเป็นร้อยร้อยกลุ่มเลยมั้ง
โซเชียลมีเดีย โซเชียลมีเดีย representative
อ๋อ
เรื่องที่เขาจะยอม
so so social media
ให้ เปิดเผยหรือเปล่า
เขาก็ต้องยอมเดี๋ยวพอมาถึงขนาดนี้แล้ว คือ
<laughs>
คือคือต้องต้องคิดว่ามันไม่ใช่เรามันเป็นปู่ พอปู่เขามาเงี้ยเขาก็ต้องสร้างบารมี เขาคนเห็นปั๊บเขาก็จะอ๋อโอเค ร่างเนี้ยสื่อเนี้ยเขามาตรฐานเขามีที่มาที่ไปหน้าตาเป็นแบบนั้นแบบนี้ไม่ได้เป็นคนแบบว่า จะมาหาผลประโยชน์เขาเป็นคนที่มีมีอะไรมีระดับ มันก็จะกลายเป็นน่าเชื่อถือ แต่ถ้าเราเป็นแบบปกปกปิดปิดมันก็ไม่รู้หน้าตาเป็นยังไงคนบางคนมันก็ดูโง่เฮงเป็นไง มาดูเฮ้ยเนี่ยใช่เว้ย
อ่า
แล้วบางทีเนี่ย
มาก
อย่างอย่างรูปบางรูปเราดูใช่ไหม เฮ้ยเราศรัทธาคนนี้ว่ะ เข้าใจป่ะเราก็ไม่ต้องไปปกปิดหรอกเพราะยังไงมันก็ออกไปทั่วแล้ว
ไม่ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมอย่าปิด คือ อันนั้นอันนั้นแต่ไม่อนุญาต
ไม่วินาศเพราะอยากไม่อยากให้ดังไม่อยากไปโชว์ตัว
ละข้างในไม่อยาก
ไม่รู้เหมือนกันน่าน่าจะกลัวเรา
ไม่อยากให้เปิดก่อน
หลวงพ่ออยากให้เปิด
อ๋อ
เรารู้ว่าอยาก
ร่างบอกว่าน่าจะกลัวร่างเกิด
น่ากลัว จะเป็นกิเลส
พ่อต้องเจรจา
กิเลสเจ้าค่ะ
ร่างกิเลสก็ฆ่าร่างไปเลย
ปู่คงกลัวว่าร่างจะเกิดกิเลส
ขอต้องฝึกกันไง คือเราก็ต้องเราต้องคิดว่า เราจะเอาอะไรอีกอ่ะในเมื่อเราจะมาโปรดแล้วก็เราก็ทำงานอย่างเดียวไง เข้าใจป่ะมันไม่ใช่แค่นี้เดี๋ยวจะต้องเดินสายไปทั่วประเทศเราออกนี่เขาเข้าใจป่ะ
ออนทัวร์
เอาปู่มาแล้วเอาอาสนะมาหน่อยดี
<laughs> ปู่มาเจรจา
ปู่จะต้องเดินสาย เอาให้หน่อยก็ได้ สาธุปู่ไม่ปกไม่ปิดแล้วร่างเขาก็ จะได้ผ่านการทดสอบไปเลย เราจะต้องเป็นสมาคม พญานาคราช ที่จะไปโปรด คนทั่วประเทศ ที่มีความศรัทธา
สาธุ
ร่างก็ไม่ได้เป็นคน เสียหายตรงไหนก็เปิดไปเลยเนี่ยตามนี้
สา
ปู่มีความเห็นว่าอย่างไร
อืม
ยังไม่โอเค
ยังไม่ถึงเวลาพระคุณเจ้า
ยังไม่ถึงเวลา
ครับ
ยังไม่ถึงเวลาเปิดครึ่งหน้าก็ได้อะ เพราะว่าเราจะต้อง เปิดเผยว่ามหาเทพทั้งหลายมารวมตัวกันแล้วและเราเนี่ยจะพากันเดินไปในทุกที่ทุกจังหวัด ทุกวัดวาอาราม เพื่อที่จะไปโปรดสัตว์ เพื่อที่จะไปช่วยเหลือคนให้รู้ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังดูแลกันอยู่ให้ถือศีลให้ภาวนา ให้มาขอพรขอความช่วยเหลือเออ ปู่กลัวจะเสียร่างไปกิเลสจะกินร่างเหรอ ก็ต้องวัดใจกันไปเลย ว่าร่างนี้จะทำงานเพื่อ สร้างบารมีโปรดสัตว์ ไม่ดีก็แยกกันไปเลยถ้าดีก็เดินต่อไปเลยอืม
ล้างสะอาดดีมาก
ล้างสะอาดดีมากครับ
นั่นไง
ปู่ถึงนึกถึงเสียดายไง
ปู่กำลังพิจารณา
<laughs> ถ้าเสียคิดแท้กิเลสแล้วเดี๋ยวเสียดาย
อ่าไม่เป็นไรเอาตาม เอาเอาตามความคิดเห็นของเทวดาแต่มนุษย์มนุษย์เนี่ยอย่างเราเนี่ยดูแล้วว่า
ครับ
เวลามันไม่ทัน
<laughs> เอานะเอานะ
เอานะเอานะ
อ้าวสาธุเด้สาธุ
<laughs>
สาธุ
สาธุ
ยังไงก็ต้อง
สาธุ
ยังไง ยังไงก็ต้องดังอยู่แล้ว
สา
เรียบร้อย
สาธุ
เราจะดังไปถึง สิงคโปร์ เพื่อให้คนเขามาศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ เขาจะรู้ว่าเทวดามีจริงพญานาคช่วยเหลือศาสนาจริงมีฤทธิ์มีเดชจริงเป็นของจริงไม่ใช่ของหลอกของลวงเราจะสร้างผลงานความดีไปทั่วประเทศและทั่วโลก
สาธุ สาธุ
ยิน สาธุโมทนาด้วยปู่ยินดีแล้ว สาธุสาธุสาธุ ปู่เขาเป็นคนไม่อยากดังไง ปู่เขาเป็นคนแบบชอบแบบว่า อยู่เงียบๆไม่ดังไม่ได้ หลวงพ่อมันอยากดังอยู่แล้วไงเพราะนั้น
ปิดปิดทองหลังพระมาตั้งนาน <laughs> ไม่อยากออกหน้า
ใช่เขาไปเขาเขาเป็นพระลักษณ์นะ
ครับผม
พระรามเนี่ยเขาเป็นพระลักษณ์นะ
ครับ
เขาก็ไปรบกับไปร่วมกับพระรามนั่นแหละเขาจะเป็นแบบมือขวาไปไหนไปด้วยช่วยร่วมหมดนั่นแหละ ไม่ออกหน้า แต่มีอิทธิพลเออ นั่นแหละ เขาก็จะได้ เป็น สื่อมหายาน international เออจดไว้ด้วย ไอ้พวกนี้ไม่รู้เรื่องเลย แล้วก็ตัวอินเตอร์ไง และคนต่างชาติก็สงสัยเฮ้ยมันคืออะไร อยู่ก็มาถามเด ใช่เปล่าอยู่ก็มีปัญหาอยู่ก็มาถามเด สาธุตามนี้ไม่มีปัญหาเพราะว่าเราเดินไกลแล้วเพราะฉะนั้น กิจการจะต้องเจริญรุ่งเรืองและเราจะเดินสาย <laughs> เขาบอกไอ้นี่ด้วย <laughs> นู่นไอ้นู่นไอ้นู่นไอ้นู่น ไอ้นู่นเดี๋ยวสายใต้เดี๋ยวเตรียมตัวเดี๋ยวพ่อมโนราเขาจะมา เขาก็ให้คนเนี่ย ได้เกี่ยวข้องเรื่องนี้ไปก่อนเพราะว่าลำพังอาศัยพระไม่ได้แล้วไง พระเอาตัวไม่รอด
แต่ร่างสง่าค่ะภาพแค่ถ่าย
ใช่เขาแบบ
แบบรูปแบบโห
พูดง่าย
ไม่ต้องถ่ายอะไรเลยนั่ง
ศรัทธาไปก่อนเลยแปดสิบ
พอง
นั่นแหละ
ตอนนั้นเห็นแล้วแบบทำ
นี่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 พยายามถ่ายทำเป็นสคริปต์ให้มันดูมาตรฐาน
ง่ายเลย
international หน่อย เข้าใจเปล่าและนี่ก็แปลเป็นภาษาอังกฤษหน่อย เวลาสนทนากันใช่ไหม ปู่เขาถามปู่ปู่ตอบใช่ไหมเธอก็เป็นภาษาอังกฤษเลยว่าเขาถามเรื่องนั้นตอบเรื่องนี้แนะนำชีวิตอย่างนั้นอย่างนี้โรคแบบนั้นแบบนี้ปู่รักษาอย่างไงอย่างวุ้นอย่างนี้ ฝรั่งก็จะได้อ๋อมันคุยกันเรื่องนี้เองเหรอเฮ้ยและเรามีปัญหาเรื่องสุขภาพเราจะมาขอ ขออะไรขอคำแนะนำได้ไหม เขานี่ปู่ร่างนี้กับปู่เขาพูดภาษาอังกฤษได้ไง
ใช่
อ๋อคุณมาภาคจีนก็ตอบได้
ใช่
go inter เข้าใจยัง
เหมือนเหมือนร่างอากงอะครับ
ด้วยนั่นก็อีกส่วนหนึ่งไง
ที่พูดภาษาอังกฤษเลยวันนั้น
อ๋อเนี่ยเคยเขาพูดภาษาอังกฤษได้
ใช่
ใช่ป่ะฝรั่งเขาไอ้พวกคนพวกนี้เขาจะแบบว่า
สามภาษาเลย
ค่ะ งั้นเดี๋ยว
จีน
จีนจีนเลยจีนเลยจีนเลย
ได้มีช่องทางบัตรคิวอิน
เดี๋ยวเธอไปหาผู้เชี่ยวชาญด้านจีนมาหน่อยเด้
ใช่
ตอนนี้ไม่ว่างแล้ว
ใคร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 สามารถ translate ได้แบบเธอเลย
ค่ะ
เอ่อ เขาก็เป็นร่างอีกนะแม่น้อยแม่
อ๋อ
ที่มา
เอาแบบว่าแบบแปลอย่างรวดเร็วแล้วก็ภาษาลึกได้รายละเอียดแล้วเราก็จะทำคลิปนี้ส่งไปในเมืองจีน
ค่ะ
เพื่อให้คนจีนดูว่าเฮ้ย ปัญหานี้มีเหรอ
เดี๋ยวมี on tour หลวงพ่อ
แล้วเดี๋ยวมันจะมีมาอีก
ทัวร์จีนก่อน
ตอนตอน
โถ่
ตัวจีนนี่แหละ
ก็นี่แหละเพราะว่า คนเดือดร้อนมีเยอะ และถ้าเผื่อว่ารู้ว่าร่างสามารถสื่อสารภาษาเดียวกับเขาได้ภาษาเดียวเขาได้นะ
ค่ะ ใช่
เขาใช้บริการดิ เขาได้ฟังเองว่าไม่ต้องมาทรานสเลทว่าจริงไม่จริงใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวแปลงสารอีกใช่ไหม
ใช่
เอาแบบว่าตรงไปตรงมาเลย ตามนี้สาธุ
ครับธนาครับ
เทพเทพเถียงไม่ทันหลวงพ่อหรอก
หยุดชะงักแล้วฟังอย่างเดียว
เออ เถียงไม่ทันหรอก
แล้วอ่ะก็ได้
อ่ามันเป็นประโยชน์จริงไงแล้วไม่ใช่แบบว่าจะไปเอาไปแบบว่าไปออกนอกลู่นอกทางเพราะว่าไหนๆมันมาขนาดนี้แล้วแล้วจะเป็นสมาคมด้วย association นะเปล่าวะเออเธอไปตั้งนะเธอไปหาตั้งนะ
ค่ะ
คำว่าสื่อนี่ภาษาอะไรพวกนี้มันจะเรียกว่าอะไรวะ
สื่อเนี่ยมันมันมีคำใช้คำว่า medium เจ้าค่ะ
มีเดียมเหรอ
ค่ะ medium ใช้ medium ที่จะสื่อแบบเนี้ย
ไอ้รู้ไปตั้งมาแล้วกันแล้วจดเลยเผลอเผลอ
เนาะ
around the world เว้ยประเภทแบบ ว่า
The person who work like you
ประเภทแบบว่าคนประเทศนู้นประเทศนี้ใช่ป่ะเขามีสื่ออะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเขาอาจจะแบบว่า อาจจะเกี่ยวข้องแล้วก็อาจจะมาเจอกัน เราก็จะได้แบบว่าไปช่วยกันทำงานทั่วโลกเลย ว่า ประเทศคุณก็มีปัญหาใช่ไหม แล้วคุณก็ได้จะทำแบบนี้ในการให้คำตอบเขา แล้วก็จะกลายเป็นว่า สังคมนี้มันจะเกิดขึ้นเลยเงี้ย มันก็มีเขาเรียกอะไรวะ จีนกับ จีนไต้หวันสิงคโปร์ฮ่องกงพวกเนี้ย เขาก็ไม่ใช่เขาเป็นคนที่ กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วไง
ศรัทธาหนักด้วยครับ
ไม่รู้แหละเขาก็ถือว่า <laughs> เป็นที่พึ่งไงใช่ไหม
ครับ
เอาว่าศรัทธาเนี่ยพวกจุดธูปเนี่ยนะ คนที่จุดธูปนี่นะมัน มันไปด้วยกันได้ ถ้ามันไม่จุดธูปนะ มันคนละคนละมิติ คือจุดธูปนี่นะมันก็จะศรัทธาก่อน มันก็จะมีศรัทธาเริ่มต้นว่าศรัทธาให้ตัวเองเนี่ยได้มั่งได้มั่งมีได้มีความสุขใช่ไหม หลังจากนั้นถ้าเขาผ่านพ้นอุปสรรคไปก็จะเป็น ปัญญาก็จะเป็นเรื่องบุญกุศล เป็นเรื่องแข่งความทำคุณงามความดีไงช่วยเหลือสังคมไง ดีละเออดีนี่เราไปตั้งทีมเดี๋ย
ค่ะ
มัน international ด้วยเว้ยแล้ว meeting กันในภาษาอังกฤษหน่อยได้ไหมวะ
ได้ค่ะ
เธอเธอเธอ
ผู้คนเขียนโฆษณาอย่างงามเลย
อันนั้นแหละไม่ว่า จัดจัดจัดห้อง meeting ก็ได้แล้วพูดเป็นภาษาอังกฤษหน่อย แล้วเหมือนกับว่าเหมือนกับว่า เหมือนกับสนทนากันหรือว่า discuss กันว่า เฮ้ย you เคยเป็นอย่างนี้มาเพราะยังไง สัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษ
ได้ค่ะ
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ใช่ไหมแล้ว you เชื่อเปล่า แล้วทำไมมันถึงอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ค่ะ
บอกว่าเป็นเรื่องเป็นภาษาอังกฤษเลยปั๊บปั๊บปั๊บ
ค่ะ
ใช่ป่ะ
ค่ะ
แล้วก็ถ่ายทอดไปเรา go inter แล้วไงเข้าใจป่ะ เอามาอีกอะ
ค่ะอย่างเดียวแล้วค่ะ
ค่าอย่างเดียวพวกนี้ไม่ คิดให้มันตามเราทันหน่อย
ค่ะหรือฆ่า ฆ่ากันชัดๆใช่ไหม
เสียงเสียงหลวงพ่อไม่ทัน
โชคดี
เทศยังไม่ทัน
ฝ่ายสนับสนุน
ไอ้ที่ฆ่าไม่ใช่อะไรนะหลวงพ่อ เถียงหลวงพ่อไม่ทัน
สาธุสาธุโมทนาด้วยเอาอาหารมาให้คนเขากินขอให้เธอขายของ
โมทนาครับแม่สาธุครับ
ได้มากมายร่างกายแข็งแรงเงินทองมหาศาลบุญบารมีเต็มเปี่ยมพ้นทุกข์บรรลุธรรมด้วย
สาธุ
หลวงพ่อมันมีประเด็นในในสิงคโปร์อะค่ะ
อืม ใครนะ
ในประเทศสิงคโปร์อะค่ะซึ่งซึ่งลูกนึงแบบคือเดี๋ยวนี้เขาอ้างรักรักเอ่อรักโลกเขาให้จุดธูปแค่ดอกเดียวแทนที่เป็นสามดอกหรือไม่จุดเลย
เออ
แต่นี้ถ้าดอกเดียวมันก็ไหว้ผี
ไม่เป็นไรเราก็จุดธูปพัดเอ่อจุดธูปไฟฟ้าอะไรก็ได้ขอให้มัน
ไหวผี
In your country
ก็ขอให้มันแบบว่าก้มกราบ มันก้มกราบก็แสดงถึงความเคารพไง
จุดดอกเดียวมันไหว้ผี
เออเราเราเราก็อาจจะบอกว่า เราก็จะมีห้อง ห้องเป็นห้องแล้วก็ทำพูดง่ายทำแบบว่าดูดควัน pollution
ค่ะ
แปลงออกมาเป็นแบบว่าเป็นศาลเจ้าแบบ มัน รักษาสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ควันก็เข้าไปแล้วก็แปลงออกมาเป็นอะไรผ่านระบบน้ำอะไรก็ว่าไป
I heard that in your country, in Chinese and temples,
ไม่เราไอไอที่มัน
Not in
ไอที่มัน
only one incense stick, not three.
in Chinese they believe one.
เธอรู้เปล่า ไอที่มันไม่อยากให้จุดธูปมันเป็นพวกซาตาน
นั่นแหละค่ะ
ซาตานมันไม่ต้องการให้คนจุดธูป
Because for us one that incense stick,
In Chinese, my is is one or three or
no, in Singapore, because one is for spirits, not for higher spirits.
banning. Eh, I Chinese people understand so one and three maybe. It's a wrong wrong way maybe. Yeah, they don't know.
อ๋อเขาก็ทราบค่ะเขาก็ทราบส่วนใหญ่เป็นคนจีน
อะไรนะ
เรื่องจุดธูปค่ะส่วนใหญ่เป็นคนจีนเขาก็รู้เรื่องดี
รู้เรื่องนี้
ค่ะ
ไม่เป็นไรเราก็ทำเป็นเพียงแค่ สัญลักษณ์เราก็อย่าเป็นธูปธูปไฟฟ้าก็ได้วะ ใช่เปล่า เราก็ถือว่ากำยานก้อนหนึ่งเราธูปไฟฟ้านั่นแหละ คือเราไอ้เรื่องธูปเนี่ยมันเป็นเรื่องพิธีกรรมที่ทำให้คนรู้สึกว่าเขาเนี่ยได้ได้แสดงออกเข้าใจป่ะความศรัทธามันจะเพิ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ
มันจะเป็นมันจะเป็นพิธีกรรมที่ทำให้คนรู้สึกมีมีกิจกรรมเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ใช่ไหมเธอก็ผลิต ผลิตธูปไฟฟ้าเตรียมไว้เลย <laughs> เพราะว่ามันจะมีธูปแบบอะไรวะ โซลาร์เซลล์ แบบไอ้ไม่ต้องก็ได้ไอ้แบบแบบแบบเนี้ยแบบชาร์จไอ้ ยู เอส บี ซี เงี้ย
ยู เอส บี
มันก็สามารถที่จะสว่างได้ไง
ของจีนเขาจะทำแบบชาร์จ
apply ได้เดี๋ยวหาคนผลิตได้ สามดอกเก้าดอก มีดอกไฟ อ่ะตกลง
ตามนั้น
มันมีคนที่ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษได้อันนี้ก็พูดได้ไอ้อีกเอ่อร่างอากงนั้นก็ก็พูดได้
ได้
ใช่ไหมอันนี้ก็พูดได้เขาไปรวมกัน
ได้
แล้วก็ เขาก็เข้าห้อง meeting ไง ใช่ป่ะ เราอะเราเราอะ
พูดได้แต่คนฟังฟังรู้เรื่องเปล่าไม่รู้นะ
อะไรนะ
พูดพูดได้ค่ะแต่ว่าคนฟังจะฟังรู้เรื่องเปล่า
เดี๋ยวเขาก็ช่วย translate ไปอีก
ไม่รู้เนี่ย ตามน้ำตามมากันเปล่า
อ่ะ
It's, it's alright.
เดี๋ยวอย่างงี้
It doesn't matter. Translator is okay. Speaking my my uh my
ว่ามา
ลูกถามเขาว่าจะเปลี่ยนชุดเลยไหมเขาบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวรอ
อะไรนะ ไม่ไม่เป็นไรหรอก
นั่งเนี่ยดีไป
ภรรยา
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาอีก
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ได้
เมื่อไหร่ก็ได้
ว่า
เดี๋ยวเขาก็มาอีกเพราะว่าปู่เขา
ค่ะ
ถ้ามานั่งเนี่ยพอเขาฟังอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเขาปั๊บ เขาจะเขาจะมาชี้แจงเลย เขาจะมาบอกเลยว่าอันเนี้ย ต้องทำอันนี้ไม่ต้องทำอันนี้ให้ทำอันนี้ยังไงยังไง เขาเหมือนเขาร่วม
ใช่ได้ได้ความรู้มาเยอะขึ้น ได้ความรู้เยอะขึ้น
ให้ข้อมูลเยอะขึ้น
ใช่
ใช่เขาก็ร่วมประชุมกับเราไง บางอย่างเขาคิดว่าพวกเราเนี่ย มันมันจะเดินได้เปล่ามันจะรอดหรือเปล่า ใช่ป่ะมันจะแบบผ่านได้หรือเปล่าเขากลัวจะเสียของไง เข้าใจป่ะเพราะ เพราะสถานการณ์กับคนถ้าใช้ผิดเสียของเลยนี่แหละ นึก เดี๋ยวเราจะ เอาแบบ
Computer lah, not computer.
เอาแบบระดับ international แบบแบบ มีอะไรวะแบบมีมีเกรดแล้วก็มีชื่อเสียง
ค่ะมีระดับ
มีระดับเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเขาเป็นเง็กเซียนฮ่องเต้เลยนะ
ค่ะ
แล้วเขาจริงด้วยเพราะมาดเขาเป็น มาดเง็กเซียนฮ่องเต้เลยอันนั้นเขาก็เป็นคนเงียบเหมือนกันใช่ไหม
No, your your brother is Ngexian Hongte.
Yeah, yeah.
He's kind of quiet person. He is
Uh,
Not talkative.
Being not talkative.
ครับเงียบครับไม่ค่อยช่างคุย
พวกนี้เขาจะเงียบมันก็เป็นมาดเหมือนเซียนน่ะ
คำพูดเป็นน้ำหนัก
Yeah, and แล้วก็คำพูดมีน้ำหนัก
อย่างนี้เลย
เหรอ
ทีเดียวจบ
น้องเขาอะค่ะ
แบบ
เหมือนเหวี่ยงอย่างเดียว
จริงแบบว่าเด็ดขาดแล้วก็แบบ
ใช่
เป็นเรื่องเป็นราว
ค่ะ decisive
ใช่
เด็ดขาด
ไม่งั้นเง็กเซียนฮ่องเต้ไม่ไปอยู่กับคนแบบนี้หรอก เง็กเซียนเขาพูดน้อยเหมือนกษัตริย์อ่ะ เขาไม่พูดเปะปะอะไรเขาก็แบบว่า อย่างนี้ก็คืออย่างนี้ แล้วแล้วเขาจะมาเมืองไทยอีกหรือเปล่า
เดี๋ยวไม่กี่เดือนก็มามามาเที่ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชาวบ้านนี้
มาเที่ยวก่อนเหรอ
ครับเดี๋ยวชาวบ้านนี้
เดี๋ยวพอมีงานเยอะก็อยู่เลย นี่แหละ ดีแล้วดีแล้ว เขาก็ นี่เสียนุ่งเจแล้วนี่พญานาคราช เราก็จะออกไป จริงๆเนี่ย
Just now very fierce.
ฮะ
Just now it fierce.
อืม
Huh?
Again, please. What did you say just now?
Just uh, in in conversation with the monk, is it very fierce?
Uh-huh.
Like the action,
Fierce, scary.
uh, is very scary.
You feel
But I feel it's very fierce.
fierce,
Mean
fierce, strange.
the talking action, my face, eye very big is uh, like very fierce, scary.
Scary, yeah. You feel like yourself, right?
I, I feel like that.
Uh, but you look the same.
It's like I never talking so loud.
Yeah. เขาบอกว่าเวลาคุยกับพระอะค่ะเขามีความรู้สึกว่า
อ่ะเมื่อเมื่อกี้
เขา
just now just now
yeah เขารู้สึกแบบว่าตัวเขาอะน่ากลัว ค่ะ
น่ากลัว
ใช่ไหม
เมื่อกี้เจรจากับหลวงพ่ออานันตะเจรจากับหลวงพ่อเรารู้สึกว่าเอ้ยดุมากเลยอ่ะ
ใช่ ใช่หน้าตาเขาหน้าใหญ่แล้วก็ตัวไม่ใช่เขาอะค่ะตอนที่คุยกับหลวงพ่อเมื่อสักครู่
ก็แน่นอนเขามาเต็มตัวเด็
Yeah, he was with you the whole
เขาก็ ถือว่า เขาถือว่าเขาแสดงสัญลักษณ์เขาเต็มที่ไง
Is it very scary?
เอ่อเขาน่ากลัวใช่ไหมครับท่านอนันต
Okay. <laughs>
น่ากลัวมาก
นาคราช Scary.
It's not me ไม่ไม่ใช่ผม
เขารู้สึกด้วยตัวเขาเองว่าท่านน่ากลัว
โหพญานาคราชก็เหมือนเหมือนเหมือนมังกรอ่ะเล้งอ่ะ
ใช่
แบบ พวกนี้เขาเป็นพญาไงเขาจะเป็น เป็นอะไรเป็น
Yeah.
ไม่น่ากลัว ไม่น่ากลัวพระนารายณ์ก็ไม่เอามาข้างตัวหรอก
อ๋อครับ
เราต้องทรงฤทธิ์ทรงเดชไง
ครับครับ
เขาใช้คำว่าดุดุด้วย
โคตรดุเลยพวกนี้
โคตรดุ very fierce.
ดุมากเหมือนกับพญาครุฑอ่ะเขาเป็นแบบว่าพระเป็นเหมือนกับเป็นญาติกันนะ พญาครุฑนี่ดุมากนะไม่มีเล่นเลยแบบ <laughs> กินอย่างเดียว
You know Garuda?
Yeah, Garuda.
Just like that.